นี่ครับสองตัวกำลังดื้อเลยครับใหญ่กันพร้อมกัน แข้งขาใหญ่นะครับ ลูก เค เอฟ ตัวนี้ครับหนังย่านนะครับหนังหนาหนังหนานะครับ แน่ ดื้อแล้ว อายุประมาณสามเดือนกว่าครับ อยากเข้าคอกนะครับอยากกินยานะครับ เดี๋ยวพอให้พ่อเพิ่นเกี่ยวยาแล้วจะมันจังสิปล่อยให้เขาไปในคอกนะครับ มาแล้วครับมาหอดกับลวงที่ห้ำเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel หนุ่มภูทรนะครับ ครับผมคลิปนี้ผมกับสิพาเมืองงัวนะครับงัวที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ สิพามาอัปเดตลูกชาย เค เอฟ กับลูกชาย ซี วาย นะครับ ว่าผ่านไปสองเดือนแล้วจะโตใหญ่ส่ำใดนะครับ อันนี้จะเป็นลูก ซี วาย นะครับ อายุประมาณสามเดือนกับสี่เดือนนี่นะครับ ตัวนี้ จะถือว่า ใหญ่ขึ้นเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นลูก เค เอฟ นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นแม่ของเพิ่นนะครับ ตัวนั้นก็เป็นแม่ของลูก ตัวที่ว่า ซี วาย นะครับ ได้สมไปอีกนะครับ ตัวนี้ได้ทับไปอีกแล้วครับ ได้ทับเป็น เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ แม่นี่ นี่เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาว ซี วาย คือกันตัวนี้ อยากเข้าคอกนะครับอยากกินยานะครับ เดี๋ยวพอให้พ่อเพิ่นเกี่ยวยาแล้วจะมันจังสิปล่อยให้เขาไปในคอกนะครับ นี่ครับสองตัวกำลังดื้อเลยครับใหญ่กันพร้อมกัน แข้งขาใหญ่นะครับลูก เค เอฟ ตัวนี้ครับหนังย่านนะครับหนังหนาหนังหนานะครับ แน่ ดื้อแล้ว อายุประมาณสามเดือนกว่าครับ อายุประมาณสามเดือนกว่าเฮ้ยพี่น้อง เห็นกระรอกกระรอกครับกระรอก ครับคุณครับ นะครับเกี่ยวหญ้าแล้วนะครับ พ่อกระหลอกที่กระแตพ่อนั่น เต้นยกๆไปนั่น <coughs> จักติดบ่ติด อีนั่นคือเมื่อคืนนะบ่อีนั่น ฉีดยาไปสามเข็มหมดเลยนั่น ไปแล้วครับเขาคอกแล้วครับ มาแล้วครับมาหอดกับลวงที่ห้ำเลยครับ โอ้มันมาข้ามขนาดด้วยงวมันนี่ แป๊บเดียวเบิดได้ห่ำ ให้กินมื้อละกะมังครับบ่ให้กินหลายครับให้กินมื้อละกะมังครับ พุ่นหัวหน่อยๆกินหญ้าอยู่พุ่น กำลังกินหญ้าเก่งครับพี่น้อง เลี้ยงไว้นะครับ ผมว่าเลี้ยงงัวนี่ได้เงินดีกว่าเฮ็ดนานะครับ ปีหนึ่งเนี่ยงัวออกลูกปีละตัวนี่ถือว่าคุ้มนะครับ ดีกว่าเฮ็ดนาผมว่า เฮ็ดนาขายข้าวได้เจ็ดแปดหมื่นหักค่าเกี่ยวค่าไถออกแล้วเหลือบ่พอหมื่นนะครับ แฮ่งเศรษฐกิจรุ่งแบบนี้แฮ่งบ่แม่นแต่เฮ็ดนะครับ พวกเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวขายนะครับ ถ้าเฮ็ดกินน่ะไคแหน่ครับ เศรษฐกิจบ่ดีปีที่แล้วผมก็ได้ขายไปสามตัวนะครับ ประมาณเจ็ดหมื่นกับแปดหมื่นนะครับ เป็นแม่หนึ่งแล้วก็ลูกสองนะครับ ลูกตัวที่สองประมาณสองเดือนนะครับ ขายไปสามตัวประมาณเจ็ดหมื่นกว่ากับแปดหมื่นนะครับ ปีนี้ก็ได้ออกมาสองตัวนะครับ คาดว่ากลางๆปีหน้าก็สิได้ขายนะครับ เพราะว่ามันเป็นงัวผู้นะครับ ถ้าเป็นงัวแม่สิได้เก็บไว้กำลังกินหญ้าเก่งครับพี่น้อง สิเหลือไว้สามตัวนะครับ เป็นแม่พันธุ์ ผมว่าผมสิหาเขามาอีกอยู่ครับจักแม่ครับแม่ใหญ่ๆอันนี้ก็สิเป็นหญ้านะครับหญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ตัดไว้ให้มันเวลาเอาเข้าคอกนะครับ รอให้มันเข้าคอกนะครับ ช่วงกลางเว็นก็สิปล่อยไปอ้อมลวดไว้นะครับ อยู่หน้าที่พาไปเบิ่งแต่ต้นคลิปนะครับ อ้อมลวดอ้อมลวดไว้นะครับ อันนี้ก็ผมจำไว้นะครับว่าหญ้าเป็นหญ้าพันธุ์หยังนะครับ น่าจะเป็นลูซี่บ่ลูซี่ก็น่าจะเป็นลูซี่แล้วมั้งครับ ผมก็จำบ่ได้คือกัน เขียวขนาดครับจักปุ๋ยจักขี้ไก่นะครับในวานเข้าไป ครับกสันคลิปนี้บ่าวนุ่ยก็ขออำลาไปซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าท่านใดได้เข้ามารับชมแล้ว ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง YouTube หนุ่มภูทรนะครับ เดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้านะครับ